เริ่มหนาวหนาวร้อนร้อนๆกันทั้งวงการหลังยอดสมาชิกแอปสตรีมมิ่งหลายเจ้าทยอยลดฮวบชนิดหน้ามือเป็นหลังมือจากปี สองพันยี่สิบ ที่ผลพวงจากล็อกดาวน์พาให้มนุษย์ดิจิทัลแห่สมัครเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หากในไตรมาสแรกของปีนี้สิ่งที่เพิ่มกลับเป็นอัตราการยกเลิก บริษัทวิดีโอสตรีมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Netflix สูญเสียผู้ใช้งานแบบชำระเงินจำนวนกว่า สองแสน ราย ลดลงเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษ เช่นเดียวกับ Disney Plus และ Apple ที วี Plus ที่ยอดสมาชิกดิ่งหนักจนไม่เป็นที่น่าพอใจ ส่วนมูลค่าหุ้นของคู่แข่งรายอื่นในสงครามแพลตฟอร์ม โอ ที ที ทั้ง Roku Viacom ซี บี เอส และ Discovery Plus ก็ตกลงกว่า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความอัดอั้น สอง ปีเต็มๆกับไลฟ์สไตล์หันซ้ายเจอผนังหันหลังเจอกำแพง ทำให้ภายหลังการปลดล็อกมาตรการของประเทศฝั่งตะวันตก ผู้คนออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านเต็มรูปแบบ ดื่มด่ำกับอิสรภาพ วางสถานะคอซีรีส์ไว้บนที่นอน
ต้องการที่จะไปใช้ชีวิตเหมือนกันนะต่อให้เราจะอยากพักผ่อนอยากอยู่บ้านแค่ไหนอะแต่เราเป็นสิ่งที่อยากจะเคลื่อนไหวอยากจะอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งใช่วันหนึ่งเราได้ไปอยู่ในห้องคือออกไปไหนไม่ได้ไปทานอาหารไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันทำให้เห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตมากๆเลยอะไรเงี้ย
นอกจากเวลาที่มีจำกัดยังมีสื่ออื่นที่น่าตื่นตาเช่นเกมดึงความสนใจผู้ใช้ไปเกือบหมด ขนาดเทหมดหน้าตัก Netflix ก็ยังแทบเอาไม่อยู่ แม้ก่อนหน้านี้ได้ซีรีส์ดัง Squid Game มาช่วยชีวิต แต่สุดท้ายตัวเลขสมาชิกใหม่ก็ยังไม่เพิ่มตามเป้า ขณะที่เวทมนต์จากฝั่งดิสนีย์ก็เริ่มคลาย และสุดท้ายมาไวไปไวยิ่งกว่า The Flash ก็แอปสตรีมมิ่ง ซี เอ็น เอ็น Plus ที่ประกาศปิดตัวทั้งที่เพิ่งเปิดได้เพียงหนึ่งเดือนแม้ทั้งสามจะมีคลังภาพยนตร์และรายการมากมายจากการเป็นเจ้าของสตูดิโออยู่แล้ว หากเนื้อหาเหล่านั้นก็ไม่ได้นำพาการสมัครสมาชิก
Going through COVID because they had a couple, you know,
ลอร่า มาติน นักวิเคราะห์จาก Needham and Company บริษัทด้านการเงินชี้เป้าประเด็นของ Netflix ไว้อย่างน่าสนใจว่า คอนเทนต์ที่ดีไม่ใช่ข้อได้เปรียบของแพลตฟอร์มอีกต่อไป พูดง่ายๆ คือต่อให้ทำคอนเทนต์ปังแค่ไหนก็ไม่สามารถการันตียอดการเติบโตของ user บนแพลตฟอร์มได้ในยุคนี้ สิ่งที่ถูกตั้งคำถามอาจไม่ใช่แค่จำนวนสมาชิก แต่เป็นตัวโมเดลธุรกิจแบบสมัครสมาชิกของแอปสตรีมมิ่งว่าถึงทางตันแล้วหรือยัง เพราะต่อให้ทำคอนเทนต์ดีแต่ไม่มีคนดูสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้
มีข้อมูลที่น่าตื่นเต้นอยู่ชุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม คือนักวิเคราะห์เขาฟันธงไว้เรียบร้อยเลยว่าอีกไม่เกิน สาม ปีข้างหน้า หรืออาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำเราจะต้องได้เห็นผู้แพ้ แล้วแพ้ชนิดที่เรียกได้ว่าล้มละลายหรือว่าล้มหายตายไปจากตลาดทั้งหมด สาม รายด้วยกันค่ะ และจะมีเหลือเพียง สาม รายเท่านั้นเป็นผู้อยู่รอด ทีนี้ช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยแหละค่ะ ตลาดคอนเทนต์สตรีมมิ่งจะคงที่ ส่วนอัตราค่าบริการจะกลับเข้าสู่จุดที่เรียกได้ว่าสมเหตุสมผลสำหรับผู้บริโภคสักที ซึ่งหลายคนรอเวลานั้นนะคะ วันที่ควักกระเป๋าจ่ายได้แบบสบายใจค่ะ
บริการสตรีมมิ่งนับเป็นธุรกิจที่มาแรง แต่ก็เกิดขึ้นและตายลงอย่างรวดเร็วในไม่กี่ปีที่ผ่านมา แม้ภาพรวมในปัจจุบันภาวะการเลิกเป็นสมาชิกยังไม่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมสตรีมมิ่งมากนัก เมื่อเทียบระหว่างสัดส่วนของผู้สมัครยังมีมากกว่า หากถ้าผู้ประกอบการยังไม่ปรับสมดุลโมเดลธุรกิจให้ win-win ทั้งสองฝ่าย โอกาสที่ปัญหานี้จะลามเป็นระเบิดเวลาที่สร้างแรงสั่นสะเทือนต่ออุตสาหกรรมสตรีมมิ่งในระยะยาวก็มีความเป็นไปได้มากเช่นกัน ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน